คือเศรษฐาเดินไปข้างหน้าต่อมันก็มีเรื่องรออยู่
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือทุกอย่างณประเทศขณะนี้เนี่ยคำว่าที่ปปช.เคลียร์ได้เนี่ยมันรุกไปที่ทุกองค์กร
ทุกองค์กรเลยใช่
แสดงว่าทุกองค์กรก็มีปัญหาที่เคลียร์ได้เหมือนกันใช่ไหม
ต้องเคลียร์ได้ เคลียร์ได้ใช่ครับเคลียร์ได้
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มันรักชาติบ้านเมืองในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับก็เริ่มสำแดงเริ่มที่จะมีการส่งเสียง
อืม
นะครับพอขยับตัวตรงไหนการเมืองไม่ได้มีความลับตลาดแคบได้
เออ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นกรณีของเศรษฐาอาจจะมาแรงแซงพรรคก้าวไกลก็ได้
เมืองมันอาจจะเริ่มเปลี่ยนมือไปแล้วหรือเปล่า คุณเศรษฐาดวงตอนแรกอาจจะดูรอด ตอนนี้อาจจะไม่รอด แล้ว รัศมีของคุณอนุทินเนี่ยดูออร่าเปล่งปลั่งขึ้นมาแล้วหรือเปล่า คุณจตุพรมองยังไงบ้างคะ
คือให้ดูในเดือนสิงหาเนี่ยในคดีของเศรษฐาทวีสินกับกรณีพรรคก้าวไกล โดยปฏิทินเนี่ยนะครับโดยหลักก้าวไกลควรจะต้องถูกยุบก่อนแล้วก็เศรษฐาเนี่ยนะครับถูกวินิจฉัยตามหลัง แต่ว่าในแวดวงเนี่ยนะครับก็เห็นว่ามันมีการวิ่งฝักไขว่กันเหลือเกินนะครับใครไปวิ่งก็รู้ตัวกันดี นะครับว่าสถานการณ์มันเริ่มจะเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐาทวีสินอาจจะมาก่อนก็ได้
อ๋อ
นะครับกับสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าหลากหลายเรื่องราวเนี่ยบ้านเมืองมันรอปัญหาอยู่นะคือเศรษฐาเดินไปข้างหน้าต่อมันก็มีเรื่องรออยู่
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือทุกอย่างณประเทศขณะนี้เนี่ยคำว่าที่ปปช.เคลียร์ได้เนี่ย มันรุกไปที่ทุกองค์กร
ทุกองค์กรเลยใช่
แสดงว่าทุกองค์กรก็มีปัญหาที่
ต้องเคลียร์ได้
เคลียร์ได้เหมือนกันใช่ไหม
เคลียร์ได้ใช่ครับเคลียร์ได้
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มันรักชาติบ้านเมืองในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับก็เริ่มสำแดงเริ่มที่จะมีการส่งเสียงนะครับพอขยับตัวตรงไหนการเมืองไม่ได้มีความลับตลาดแคบได้
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นกรณีของเศรษฐาอาจจะมาแรงแซงพรรคก้าวไกลก็ได้
อืม
แล้วคุณหนูอนุทินเนี่ยผมไม่มองอย่างน้องแอนนะ ผมเชื่อมั่นในตัวพี่ชายผม เพราะพี่ชายผมอารมณ์ดีมาก
โอ้ ลุงป้อม
พี่ชายผมว่าไอ้บรรณวิทย์มึงเชื่อมั่นในตัวพี่เถอะมันไม่กล้าหรอกจบแค่นี้ผมจบแล้วเพราะพี่ป้อมแกไม่พูดมาก แกไม่พูดมากแกต้องรู้ว่าเฮ้ย ข้างหลังมืออะไรเสียบอยู่เปล่า
เออ
คือระดับบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดา
เพียงแต่ว่าเขาจะลงมือหรือเปล่า
เพราะ
ใช่เขาจะลงมือหรือเปล่า
แล้วเขาจะไม่พลาดซ้ำๆหรอก
อืม
ใช่ใช่
นะครับเขารู้ว่าพลาดครั้งแรกมาเพราะอะไร
อืม
นะครับถ้าเขามีความต้องการนะ
อื
แต่ว่า
ม
นะครับดูเวลานี้รู้สึกอารมณ์ดีผิดสังเกต
ผิดสังเกตแล้วแปลกนะครับ
อืม
มันแข็งแรงขึ้นมา auto ครับไอ้ที่ต้องขอไม่ใช่
เดี๋ยวนี้มา
auto จริง
เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนคล่องแคล่ว
ครับ auto
แสดงว่ามันเหมือนคนที่มันมีความหวัง นะครับมีความกระตือรือร้นเห็นเป้าหมายเห็นเส้นชัย นะครับก็ต้องดูกันไป
แต่ก่อนกิน 3-4 คำเลิกเดี๋ยวนี้บอกเฮ้ยกินต่ออีกหน่อยดีมีความสุข
เมื่อก่อนบ้าน ที่บ้านป่านี่เงียบไปนานนะ เดี๋ยวนี้เริ่มมาคึกคักแล้ว
สนุก
สนุก
สนุกและสนุกกว่าเก่านะ
ฮะ
เพราะว่าไม่ต้องมีปัญหาบ้านเมืองคุยกันเล่นอย่างเดียว
อืม
คอยลูกพี่บอกลุย
เพราะว่าเนี่ยเห็นไทยโพสต์เช้า